สวัสดีครับ เสริมใจวัยเกษียณครับ ข้าวคลุกกะปิครับ อุปกรณ์อาจจะดูเยอะไปหน่อยครับ ตอนนี้กำลังซอย แครอทกับ มะม่วงนะครับ อันนี้มะนาวนะครับฝานเป็นซี่ก็ไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นไข่นะครับ ไข่เจียวที่เอามาทอดแล้วก็ ซอยเป็นชิ้น อันนี้พริกทอดนะครับ นี่คือกุ้งแห้ง แตงกวานะครับ อันนี้คือ
หมูหวาน
หมูหวานนะครับผม กุ้งเชียงนะครับผม ถั่วฝักยาวนะครับ ซอย หอมซอยนะครับ
แต่หอมน้อยจัง
แล้วก็พริก สดซอย แล้วก็ยังมีพริกทอดนะครับ พริก ขาดไม่ได้คือข้าวนะครับ ที่นำมาคลุกกับกะปิ กะปิที่ผัดกับกระเทียมจนหอมนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็นำเอา มาเรียงใส่กล่องนะครับ
ว่าแบบวงได้ถุงสีด้วยนะคะ
จัดวางเรียงให้สวยงาม ครับผม ของทุกอย่างนะครับ ค่อยๆวางเรียงนะครับ แตงกวานะครับ หอมซอยนะครับ พริกขี้หนูซอย กุ้งแห้งทอดนะครับ แห้ง ทอดนะครับ ปิดท้ายก็มะนาวนะครับ เพื่อใช้สำหรับ บีบก่อนที่เราจะคลุกเคล้า นะครับ
ก็เสร็จแล้วค่ะหนึ่งกล่อง
นี่ครับ ขั้นตอนของ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิครับผม
บ้านคุณครู
บ้านคุณครูเสร็จสิ้นแล้วครับ
ห้า สิบบาท
พร้อมส่งครับผม
ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ครับผม แล้วพบกันใหม่ในเสริมใจวัยเกษียณครับ ปิดท้ายด้วยข้าวคลุกกะปิถาดครับผม แต่เป็นถาดใหญ่สักหน่อยนะครับผม